สวัสดีครับคุณครูทุกท่านเอ่อผมนาย Supattarachai KUMSURIYA นะครับหรือว่าเรียกสั้นๆว่าแบงก์ก็ได้ครับมาจากโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญาจังหวัดสงขลานะครับวันนี้ก็ขอมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับในเรื่องของเอ่อผลนะครับการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะในตัวผู้เรียนนะครับ ชี้แจงข้างต้นก่อนนะครับว่าแผนการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยนะครับจะใช้กับนักเรียนระดับชั้นม หก ครับที่ได้เรียนในบทที่ ยี่สิบสอง นะครับเรื่องกะโกโนคิโซกุหรือว่ากฎระเบียบในโรงเรียนนะครับอากิโกะเล่มที่ห้าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับแผนการจัดกิจกรรมการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับจะใช้เวลาทั้งสิ้น แปด ชั่วโมงด้วยกันครับในการจัดการเรียนรู้ณตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าเวลาที่เราสอนภาษาญี่ปุ่นให้กับเด็กๆนะครับ เป้าหมายหลักเลยของเราก็คือ เด็กๆน่าจะต้องเอาภาษาญี่ปุ่นนะครับไปสื่อสารในชีวิตจริงหรือไปสื่อสารในสถานการณ์จริงได้ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราไม่สามารถใช่ไหมฮะหรือเด็กๆเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาภาษาญี่ปุ่นไปใช้ในสถานการณ์จริงหรือไปใช้ในชีวิตจริงได้ฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นต้องสร้างสถานการณ์ขึ้นมาครับ เพื่อให้เด็กสามารถเอาภาษาญี่ปุ่นที่เขาได้เรียนไปเนี่ยสื่อสารได้ นะครับและเพราะอะไรนะครับถึงต้องเป็นเรื่องของกฎระเบียบ นะครับ เพราะแบงค์มองเห็นว่านะครับไม่ว่าเราจะอยู่ในสังคมไหนก็ตามแต่หรืออยู่ในโรงเรียนก็ตามแต่นะครับทุกที่ ล้วนแต่มีกฎระเบียบนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่จะควบคุมนะครับทุกคนให้ไปในทิศทางเดียวกัน แต่นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีกฎระเบียบในโรงเรียนอยู่แล้วนะฮะ แต่ทำไมนะครับยังมีเด็กบางส่วนที่ยังทำผิดกฎระเบียบโรงเรียนอยู่ ซึ่งถ้าเขาเหล่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนเราก็ดีหรือเป็นเพื่อนของนักเรียนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นก็ดีมีโอกาสได้เรียนรู้ในเรื่องของกฎระเบียบมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้อื่นในเรื่องของกฎระเบียบเขาน่าจะ ทำให้เขาตระหนักรู้นะครับว่าเพราะอะไรเขาถึงต้องปฏิบัติตามกฎ หลังจากที่เขาตระหนักรู้แล้วนะครับและก็ได้ทดลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้ว การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนั้นเป็นการปรับเปลี่ยนในรูปแบบไหนเป็นการปรับเปลี่ยนไปอย่างไรอันนี้คือสิ่งที่แบงค์ตั้งให้เป็นความเป็นมาของการจัดกิจกรรมครั้งนี้ครับกิจกรรมครั้งนี้นะครับมีหัวข้อว่าโคโซกุนั่นเองก็คือการ กฎระเบียบของโรงเรียนนะครับ ซึ่งนะครับกิจกรรมนี้จะมุ่งเน้นสมรรถนะในการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยกันทั้งหมด สาม สมรรถนะครับ สมรรถนะแรกก็คือด้านการสื่อสารนะครับ ซึ่งผู้เรียนจะต้องพูดคุยกับสมาชิกในกลุ่มนะครับ พูดนำเสนอ พูดแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของกฎระเบียบในโรงเรียนได้นะครับ สมรรถนะด้านที่สองก็คือสมรรถนะด้านการคิดครับ ผู้เรียนต้องวิเคราะห์ข้อมูลแล้วเลือกกฎระเบียบนะครับ ที่เป็นประโยชน์ต่อครูอาสาสมัครชาวญี่ปุ่นได้ นะครับ หลังจากที่นำเสนอเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะต้องฟังความคิดเห็นและตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการปฏิบัติตามกฎระเบียบได้นั่นเองครับ และท้ายที่สุดนะครับ เนื่องจากกิจกรรมนี้นะครับ แพลตฟอร์มที่เราใช้ส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปแบบของออนไลน์ ฉะนั้นแล้วนักเรียนจะต้องสืบค้นข้อมูล และก็สร้างสื่อต่างๆนะครับ เพื่อที่จะนำเสนอแก่ครูชาวญี่ปุ่นได้นั่นเองครับ ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับ แบงค์ตั้งสถานการณ์ให้เด็กก็คือ จะมีครูอาสาสมัครชาวญี่ปุ่นนะครับ มาทำงานที่โรงเรียนในประเทศไทย ครูอาสาสมัครชาวญี่ปุ่นเหล่านั้นเขาจะไม่มี ความรู้ในเรื่องของกฎระเบียบเลย ฉะนั้นแล้วมีกฎข้อไหนบ้างล่ะครับ ที่ครูอาสาสมัครชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาสนใจนะครับ เราก็จะต้องสืบค้นข้อมูลแล้วก็ นะครับนำเสนอพร้อมทั้งตอบคำถาม และก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ เกี่ยวกับกฎระเบียบที่ครูอาสาสมัครชาวญี่ปุ่นสนใจได้ ท้ายที่สุดแล้วหลังจากนั้นนักเรียนจะต้องตระหนักถึงความสำคัญในการปฏิบัติตามกฎ รวมถึงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองได้นั่นเองครับ ลำดับถัดไปเรามาดูขั้นตอนและก็การจัดกิจกรรมกันนะครับ step ในการจัดกิจกรรมนะครับแบงค์ วางภาพใหญ่ๆนะครับเป็นสี่ step ด้วยกัน step ที่หนึ่งคือการสืบค้นและวิเคราะห์ข้อมูลครับ step ที่สองคือการเตรียมความพร้อมก่อนการนำเสนอ step ที่สามคือการนำเสนอต่อครูชาวญี่ปุ่น และ step ที่สี่คือการสะท้อนผลหลังการจัดกิจกรรมครับ ในแต่ละ step เราทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ step ที่หนึ่งคือการสืบค้นวิเคราะห์ข้อมูลนะครับใน step นี้จะใช้ระยะเวลาด้วยกันทั้งสิ้นสองคาบครับซึ่ง step นี้นะครับเป้าหมายก็คือมุ่ง พัฒนาผู้เรียนนะครับในเรื่องของสมรรถนะด้านการสื่อสารและก็สมรรถนะด้านการคิดเพราะนักเรียนจะต้องทบทวนไวยากรณ์และหลังจากนั้นมีการ ศึกษาข้อมูลนะครับจากแบบสอบถามในเรื่องของกฎระเบียบที่ เอ็น พี เขาอยากรู้นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้น เอ็น พี เขาก็จะได้เขาเอ่อ ได้อธิบายเพิ่มเติมนะครับว่ากฎระเบียบที่เขาอยากรู้ในของประเทศไทยเนี่ยแท้ที่จริงแล้วของญี่ปุ่นเป็นอย่างไรนะครับซึ่งนักเรียนก็จะต้องเอาข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมาศึกษานั่นเองพอศึกษาเสร็จเขาก็ต้องเปรียบเทียบความเหมือนและความต่างนะครับของกฎระเบียบของไทยและกฎระเบียบของญี่ปุ่นว่ามีจุดเหมือนและจุดต่างอย่างไร หลังจากนั้นเขาก็จะต้องมาระบุนะครับกฎระเบียบแล้วก็เลือกนะครับกฎระเบียบที่เป็นประโยชน์ต่อครูอาสาสมัครชาวญี่ปุ่นนะครับพร้อมทั้งบอกเหตุผลนั่นเองว่าเพราะอะไรครูอาสาสมัครชาวญี่ปุ่นถึงจำเป็นต้องรู้กฎระเบียบในเรื่องนี้ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ หลังจากที่เขาได้เลือกระบุแล้วนะครับคุณครูจะเป็นผู้สะท้อนผลให้แก่เขาให้ feedback แก่เขาว่าสิ่งที่เขาเลือกสิ่งที่เขาให้ความคิดเห็นนั้น มันเข้าใจง่ายหรือเปล่าและมันมีประโยชน์ต่อครูชาวญี่ปุ่นจริงๆหรือไม่ครับ step ที่สองก็คือการเตรียมความพร้อมก่อนการนำเสนอครับเราจะใช้เวลาตรงนี้ทั้งหมดสี่คาบด้วยกันนักเรียนจะเตรียมพวกสื่อนะครับหลังจากการเตรียมแล้วก็จะมีการฝึกซ้อมนะครับฝึกซ้อมในที่นี้ก็มีทั้งฝึกซ้อมกันภายในกลุ่มเองและฝึกซ้อมกับเพื่อนต่างกลุ่ม หลังจากที่ฝึกซ้อมกับเพื่อนต่างกลุ่มเสร็จนักเรียนจะได้รับ feedback จากเพื่อนต่างกลุ่มพร้อมการประเมินนั่นเองครับ การประเมินตรงนี้จะทำให้นักเรียนนะครับเอาเอ่อคำแนะนำนะครับมาพัฒนาการนำเสนอให้ดียิ่งขึ้นได้ นะครับในส่วนนี้นะครับท้ายที่สุดแบงค์มองว่าการนำเสนอเพียงอย่างเดียวมันอาจจะไม่เกิดประโยชน์ต่อนักเรียนอย่างสูงสุดฉะนั้นแล้วถ้าเรามีโอกาสให้เปิดโอกาสให้นักเรียนได้มีโอกาสพูดคุยกับครูอาสาสมัครชาวญี่ปุ่นอยู่บ้างมันก็น่าจะส่งผลดีต่อด้านการสื่อสารทางภาษาญี่ปุ่นของเขานะครับแต่นะครับนักเรียนบางคนยังไม่มีความกล้ายังไม่มีความมั่นใจมากพอที่จะสื่อสารโดยทันทีฉะนั้นแล้วแบงค์เลยให้เขาเตรียมคำถามนะครับเกี่ยวข้องกับกฎระเบียบ ที่เขาอยากรู้เพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ถามครูอาสาสมัครชาวญี่ปุ่นใน step ถัดไปครับ และ step ถัดไปก็คือการนำเสนอต่อครูชาวญี่ปุ่นนั่นเองครับนักเรียนแต่ละกลุ่มก็จะเข้าห้อง breakout นะฮะเนาะ breakout room เพื่อที่จะนำเสนอให้แก่ครูอาสาสมัครญี่ปุ่นแต่ละท่านฟังในเรื่องที่เขาสนใจและก็ในเรื่องที่เขาควรรู้นะครับหลังจากนั้นครูอาสาสมัครชาวญี่ปุ่นก็จะให้ feedback แก่นักเรียนมานะครับหลังจากการให้ feedback นักเรียนก็จะประเมินการนำเสนอของตนเองในครั้งนั้นนะครับว่าเป็นอย่างไร ท้ายที่สุดแล้วนะครับหลังจากที่เขาทำ step หนึ่ง step สอง step สามเสร็จเขาก็จะมาทำการสะท้อนผลหลังจากการนำเสนอนั่นเองซึ่งการสะท้อนผลในที่นี้นะครับแบงค์หมายถึงการประเมินสมรรถนะในการเรียนรู้ของเขานั่นเองครับจากที่แบงค์กล่าวไปแล้วข้างต้นสมรรถนะในการเรียนรู้ของเขาที่เราวางไว้มีด้วยกันทั้งหมดสามสมรรถนะนั่นก็คือการสื่อสารการคิดและการใช้เทคโนโลยี ในแต่ละวัตถุประสงค์ที่เราวางไว้นะครับเขาสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหนเขาก็จะเช็คมาให้เราเขาทำได้มากเขาก็จะเช็คในช่องยกขุเดคิตะเขาทำได้แต่ว่ายังมีบางส่วนที่ยังทำได้ไม่ดีเขาก็จะเช็คในช่องเดคิตะ ส่วนคนไหนที่ยังทำได้ไม่ดีมากพอเขาก็จะเช็คในช่องโมสโกชินั่นเองครับ ท้ายที่สุดของขั้นตอนการสะท้อนผลหลังการนำเสนอนะครับ นักเรียนจะต้องตอบแบบสอบถามเกี่ยวกับการปฏิบัติตามกฎครับ ซึ่งในส่วนนี้แหละครับ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของนักเรียนว่าเขามีการตระหนักรู้และ ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองปฏิบัติตามกฎหลังจากการจัดกิจกรรมอย่างไรบ้าง ต่อไปนะครับ ดูการจัดกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาดูการวัดและประเมินผลนะครับ ในการวัดและประเมินผลแบ่งแบ่งออกเป็น สาม ส่วนด้วยกันนั่นก็คือการสืบค้นวิเคราะห์ข้อมูล สอง การนำเสนอ และก็ สาม การตระหนักต่อการปฏิบัติตามกฎ ในขั้นสืบค้นนะครับ เราจะให้ ได้นักเรียนได้รับการประเมินนะครับ โดยคุณครูนะครับจะเป็นผู้ให้ feedback ขั้นต่อไปก็คือการนำเสนอนะครับ นักเรียนจะได้รับการประเมินจากเพื่อนระหว่างกลุ่ม การประเมินตนเอง และการประเมินจากครูชาวญี่ปุ่นนะครับ เป็นการให้ feedback เช่นเดียวกัน ต่อไปขั้นที่สามครับ เป็นการ สร้างความตระหนักใช่ไหมฮะ ในการปฏิบัติตามกฎ ของโรงเรียน ตรงนี้นักเรียนจะตอบแบบสอบถามให้เรา แล้วเราก็ต้องเอามานั่งอ่านนะฮะว่า นักเรียนเขามีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในรูปแบบไหนบ้าง ถ้าสังเกตจากเห็นการประเมินตรงนี้แล้วนะฮะ การประเมินส่วนใหญ่นะครับ จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวเลขน้อยมาก ทั้งนี้เพราะอะไร ทั้งนี้ แบงค์มองว่า ในเมื่อเราจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมมุ่งมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีสมรรถนะทางการเรียนที่สูงขึ้น ถ้ามันมีตัวเลขมาเกี่ยวข้องเยอะไปนะครับ หรือเอาตัวเลขมาใช้ในการวัดผลมากเกินไป จะทำให้การเรียนกลายเป็นการแข่งขันโดยทันทีครับ และนี้นะครับก็เป็นแบบประเมินสมรรถนะการเรียนรู้ที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้นครับ ต่อไปเรามาดูนะครับระดับความสำเร็จในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ สมรรถนะด้านการสื่อสารเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในหัวข้อที่ตั้งไว้ก็คือการพูดคุยกับสมาชิกในกลุ่ม พูดนำเสนอและก็พูดแลกเปลี่ยนความคิดเห็น จะเห็นได้ว่านักเรียนส่วนใหญ่นะครับ มากกว่าร้อยละเจ็ดสิบเลยก็จะให้ ตอบนะครับ ให้ตัวเองอยู่ในช่องยกคูเดกิตะและก็เดกิตะนั่นเองครับ ต่อไปนะครับคือสมรรถนะด้านการคิดนะครับ นักเรียนวิเคราะห์ข้อมูลและเลือกกฎระเบียบ นะครับ ท้ายที่สุดเขาต้องตระหนักรู้ถึงความสำคัญได้นะครับ ในส่วนนี้ก็เห็นเอ่อเห็นค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ ว่านักเรียนส่วนใหญ่ก็จะประเมินตัวเองให้อยู่ในช่องของยกคูเดกิตะ แปลว่าเขาสามารถทำได้นั่นเองครับ และสมรรถนะด้านสุดท้ายก็คือสมรรถนะด้านการใช้เทคโนโลยีครับ แน่นอนว่านะครับ การจัดกิจกรรมในรูปแบบออนไลน์นะครับ มันส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้การใช้เทคโนโลยีไปไปแล้วในตัวนะฮะ ฉะนั้นในส่วนนี้นะครับ มากกว่าร้อยละเจ็ดสิบเช่นเดียวกันครับ ก็จะประเมินตัวเองให้อยู่ในช่องยกคูเดกิตะนั่นเองครับ หลังจากการจัดกิจกรรมดังกล่าวนะครับ สิ่งที่แบงค์อยากแลกเปลี่ยนเรียนรู้เลยนะครับ ในเรื่องของการจัดกิจกรรมมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ส่วนนะครับ ส่วนแรกเลยก็คือเวลาของแต่ละกิจกรรม และก็เวลาในการฝึกฝนนะครับ ที่แบงค์วางไว้ตอนแรกเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างน้อยเกินไปทำให้พอนักเรียนได้ลงมือทำแล้วเนี่ยเขาเกิดความเครียดความกดดันเกิดขึ้นเพราะต้องทำงานแข่งกับเวลานะฮะทำให้ผลงานนะครับอาจจะออกมาไม่ดีหรือการทำงานใน step ถัดไปเนี่ยค่อนข้างลำบากนั่นเองครับ อันที่สองนะครับการตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นความสามารถในการคิดให้อยู่ในระดับที่สูงขึ้น อย่างที่ทุกคนทราบกันก็คือ ตอนนี้คุณครูได้ลดบทบาทมาเป็น facilitator มากขึ้น เราจะไกด์ให้นักเรียนได้คิดอย่างไรนะครับ ใช้คำพูดใช้การตั้งคำถามอย่างไร เพื่อให้เกิดการคิดต่อโดยการไม่บอกคำตอบ นั่นคือ เรื่องที่แบงค์ต้องศึกษาเพิ่มเติมนะฮะ ส่วนที่สามครับ เนื่องจากเป็นกิจกรรมออนไลน์แน่นอนว่าทักษะด้าน ไอ ซี ที เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ไม่ว่าเขาจะเรียนรู้ด้วยตัวเองก็ดี หรือเรียนรู้จากเพื่อนในกลุ่มก็ดีครับ และการจัดกิจกรรมในรูปแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าการวัดและประเมินผลตัวเลขจะมีส่วนเกี่ยวข้องน้อย ฉะนั้นนักเรียนจะมีความมั่นใจนะครับ ในการชี้แนะหรือให้คำแนะนำแก่เพื่อนเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนสุดท้ายนะครับคือการประเมินนะครับที่อยากแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบงค์ตั้งประเด็นไว้ทั้งหมด สาม ประเด็นครับ ประเด็นที่หนึ่งครูและนักเรียนต้องตั้งประเด็นร่วมเอ่อประเด็นการประเมินร่วมกัน เพราะแบงค์มองเห็นว่าถ้าครูตั้งประเด็นการประเมินเพียงคนเดียว นักเรียนเป็นผู้กระทำฉะนั้นแล้วเขาจะไม่รู้เลยว่าเขาจะทำอย่างไรเพื่อให้ไปถึงการประเมินนั้นให้ไปบรรลุวัตถุประสงค์ที่ครูวางไว้ ฉะนั้นหากครูและนักเรียนมีโอกาสในการตั้งประเด็นร่วมกันนะครับ นักเรียนเขาก็จะรู้และก็มีความทะเยอทะยานที่จะ ทำให้ไปถึงเป้าที่เขาวางไว้ได้นะครับ ในส่วนที่สองก็คือการบอกเหตุผลในการประเมินสมรรถนะนะครับ เมื่อกี้แบงค์ได้เห็น แสดงให้เห็นแล้วว่าแบบประเมินในการ วัดนะครับ สมรรถนะของผู้เรียนที่ผู้เรียนได้เช็คเนี่ย ผู้เรียนจะทำหน้าที่แค่เช็คเท่านั้น ฉะนั้นแล้ว ครูจะไม่ทราบเลยว่าเหตุผลอะไรทำไมผู้เรียนถึงเช็คในช่อง ยกขูเดกิตะหรือโมสโกชีนั่นเองครับ ส่วนที่สามนะครับก็คือควรสะท้อนผลอย่างไรเพื่อ สร้างแรงจูงใจ ของผู้เรียนให้เพิ่มสูงขึ้น เพราะแบงค์มองเห็นว่านะครับการจัดกิจกรรมในรูปแบบนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันต้องทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มทำทำงานร่วมกันเป็นทีมแน่นอนว่ามันเกิดปัญหาทำงานแข่งกับเวลาภายใต้ความกดดันนะครับฉะนั้นแล้วครูควรให้ feedback อย่างไร ครูควรใช้คำพูดอย่างไรเพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเนี่ย มีกำลังใจนะครับหรือว่ามีแรงจูงใจในการทำงานใน step ถัดๆไปได้ครับ และก็อันนี้คือแบบประเมินนะครับที่ได้ชี้แจงไปแล้วข้างต้น สิ่งที่ฉุกคิดขึ้นได้นะครับ หลังจากการทำกิจกรรมนะครับ ก็มีด้วยกันทั้งหมด ห้า ประเด็น ประเด็นแรกก็คือเรื่องของเวลาอย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าเราให้เวลาในการเตรียมตัวหรือการฝึกฝนแก่นักเรียนมากพอนะครับแบงค์เชื่อเลยว่างานที่นักเรียนเขาทำหรือสิ่งที่เขาตั้งใจให้มันเกิดเนี่ยแน่นอนว่ามันจะ success หรือสำเร็จอย่างแน่นอน อันที่สองนะครับก่อนการทำกิจกรรมนะครับ ต้องบอกเป้าหมายและสิ่งที่จะทำให้ชัดเจน เพราะถ้าเราไม่ชัดเจนในส่วนนี้เนี่ยระหว่างที่ผู้เรียนเขาทำกิจกรรม เขาอาจจะเกิดการไขว้เขวได้นะครับ ส่วนที่สามแม่งมองเห็นว่าการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมสมรรถนะในตัวผู้เรียนตรงนี้เนี่ยมันคือกิจกรรมที่ได้เอาภาษาญี่ปุ่นมาใช้ในการสื่อสารจริงๆ เพราะว่าเวลาเขาทำกิจกรรม เขาจะคิดเสมอว่าเขาจะทำยังไงให้สื่อสารกับคนญี่ปุ่นได้เข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนก็ดีหรือจะเป็นการพูดก็ดีนะครับ ต่อไปประเด็นที่สี่ก็คือนักเรียนเรียนรู้นะครับและร่วมมือการทำงานจนสำเร็จมากกว่าการเรียนรู้เพื่อการแข่งขัน ในส่วนนี้แบงค์มองว่าน่าจะมาจากการวัดและประเมินผลนั่นเองครับ ต่อไปประเด็นที่ห้าก็คือหลังจากการนำเสนอแล้วควรที่จะเปิดโอกาสให้นักเรียนได้พูดคุยกับคนญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงครับ เพราะว่าด้วยระยะเวลาที่มีน้อยนะฮะทำให้นักเรียนบางคนเนี่ยอาจจะได้สื่อสารกับคนญี่ปุ่น แต่บางคนไม่มีโอกาสเลยที่จะได้ถามกับคนญี่ปุ่น ฉะนั้นถ้าเราให้เวลาเขาอีกนิดนึง เขาก็จะอุ่นใจในการพูดคุยกับคนญี่ปุ่นมากขึ้นครับ และต่อไปก็คือการประเมินของนักเรียนนะครับ อันนี้ขอไปอย่างรวดเร็วพูดในลักษณะของภาพรวมเลยละกันนะครับหลังจากการทำกิจกรรมนี้นะครับ นักเรียนได้ประเมินและก็ให้ข้อเสนอแนะนะฮะว่าเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาสามารถพูดคุยกับเซนเซโดยใช้ภาษาญี่ปุ่นได้ พอเราเห็นคอมเมนต์แบบนี้แล้วนั่นหมายความว่านักเรียนเขารู้สึก success นะฮะกับความสามารถในการสื่อสารของเขาถูกต้องไหมฮะ ต่อไปอันที่สองนะครับผมเก่งกว่าที่ตัวเองคิดครับ แต่ก็รู้สึกว่ายังไม่เก่งอยู่ดี คอมเมนต์นี้อาจจะงงๆ แต่ว่าถ้าเราตีความให้ดีหลังจากการทำกิจกรรมนี้เสร็จ นักเรียนค้นพบว่าสิ่งที่เขาทำได้คืออะไร และสิ่งที่เขาทำไม่ได้คืออะไร ถูกต้องไหมฮะ มันแสดงให้เห็นว่าเขายังต้องการการพัฒนาและต้องการการส่งเสริมให้เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ คอมเมนต์ที่บอกว่าการทำงานในรูปแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการทำงานในรูปแบบกลุ่ม ซึ่งเราต้องมีการวางแผนทุกคนต้องมีการรับผิดชอบนะครับ โดยรวมแล้วรู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ท้าทายและก็ตื่นเต้นตลอดเวลานั่นเอง ท้ายที่สุดนะครับ คอมเมนต์ที่ได้รับมาก็คือการเรียนในรูปแบบนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนการที่ได้ทำอะไรใหม่ๆนะฮะมันไม่เหมือนกับการเรียนในแบบปกตินะครับ การเรียนในรูปแบบนี้เป็นการเรียนที่สั่งสมและต่อยอดไปเรื่อยๆหลังจากการทำกิจกรรมนี้เสร็จ สิ่งที่แบงค์สังเกตเห็นนะครับ พฤติกรรมของนักเรียนก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลย โดยเฉพาะหนึ่ง นะฮะนักเรียนมีความมั่นใจในการใช้ภาษาญี่ปุ่นมากขึ้น ไม่ว่าเขาจะพูดถูกหรือพูดผิด ขอให้เขาได้พูดก่อน ขอให้เขาได้สื่อสารในสิ่งที่เขาอยากจะ ที่เขาคิดก่อน อันที่สองครับ เขามีการคิดอย่างเป็นระบบ คิดรอบคอบ แล้วก็คิดอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ส่วนที่สามครับ เขามีการใช้เทคโนโลยีได้หลากหลายยิ่งขึ้น นะครับแบงค์มองว่าการจัดกิจกรรมในรูปแบบนี้เนี่ย ถ้าเรามองเป็นเรื่องง่าย มันก็ง่าย แต่ถ้าเรามองเป็นเรื่องยาก มันก็จะยาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับความท้าทาย ท้าทายในที่นี้ไม่ว่าท้าทายกับตัวนักเรียนเองก็ดี หรือท้าทายกับตัวครูก็ดี แต่ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยน นะครับ มองว่าถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนการจัดกิจกรรม เราก็จะมองไม่เห็นความสามารถของเด็กๆเราเลย เช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้การรายงานผลก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ